รู้หรือไม่ว่าสุดยอด 5 อันดับนักแสดงที่มีรายได้มากที่สุดในปี 2020 มีใครกันบ้าง ถ้าหากอยากรู้ตามมาดูพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ 5 วิน ดีเซล วิน ดีเซล ชื่อนี้แฟนภาพยนตร์คงไม่ต้องพูดถึงอะไรมาก เพราะเขาคือแกนนำหลักหนังตระกูล Fast and Furious แฟรนไชส์ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าเขาคือส่วนสำคัญที่ทำให้หนังจารกรรมเรื่องนี้เดินทางมาไกลมากๆถึงภาคที่ 9 แล้ว แต่ปีนี้หนังต้องเลื่อนฉายไปเป็นเดือนเมษา 2021 เพราะด้วยเหตุการณ์โควิด -19 และถึงแม้ว่าปีนี้หนัง Fast จะฉายไม่ได้ วินดีเซลก็ยังมีซีรีส์ที่สร้างมาเป็นแอนิเมชันในแพลตฟอร์มอย่าง Netflix ในนามชื่อ Fast and Furious Spy Racer ถึงกระนั้นรายได้ของเขาอยู่ที่ 54 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 1,685 ล้านบาท อันดับที่ 4 เบน เอฟเฟล็ก หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เลวร้าย ทั้งการติดสุราและการหย่าร้างขาดจากภรรยา เจนนิเฟอร์ การ์เนอร์ทำให้ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สดใสของเบน เอฟเฟล็ก นักแสดงและผู้กำกับมากความสามารถที่สร้างชื่อให้ตัวเองกับหนัง Good Will Hunting และ Armageddon พอเขากลับมาขึ้นจอใหญ่อีกครั้งกับหนังเรื่อง The Way Back ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา รวมไปถึงหนังที่ฉายในแพลตฟอร์มอย่าง Netflix ซึ่งแน่นอนชื่อเสียงของพี่เบนก็ยังขายได้ รายรับของเขาก็อยู่ที่ 55 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 1,716 ล้านบาท อันดับที่ 3 มาร์ค วอลเบิร์ก Spenser Confidential ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ที่มาร์ค วอลเบิร์กเป็นนักแสดงนำกลายเป็นหนังอันดับที่ 3 ในแพลตฟอร์ม Netflix ที่คนดูเยอะที่สุดในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ถือเป็นความสำเร็จปีนี้ของมาร์ค ยังไม่นับที่เขาผลิตสารคดีเรื่อง Maximilian และ Wall Street ซึ่งมาร์ค วอลเบิร์กถือเป็นแอคชั่นสตาร์ของวงการฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้ เพราะผ่านงานหนังระดับบล็อกบัสเตอร์อย่างเรื่อง Shooter Lone Survivor และ Transformer ยังไม่นับรวมการแสดงบทบาทอื่นๆ ทั้งดราม่า ตลก เขาก็สามารถเข้าถึงบทบาทได้เป็นอย่างดี และไม่ต้องแปลกใจที่ค่าตัวของเขาจะทำให้หนังประสบความสำเร็จ รายได้รวมของเขาจึงอยู่ที่ 58 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 1,809 ล้านบาท อันดับที่ 2 ไรอัน เรโน ไรอัน เรโน เปรียบเสมือน golden boy ของ Netflix ไปเสียแล้ว เพราะไรอันสามารถสร้างรายได้ให้กับหนัง Six Underground และ Red Notice ได้อย่างพอสมควร ราวกับว่าเหล่าสตรีมเมอร์ของ Netflix ต้องมาจ่ายเงินเพื่อมาดูหนังของเขา ที่ตอนนี้มีถึง 3 เรื่องไปแล้ว ไม่นับ Deadpool ที่สร้างชื่อให้ไรอันแบบไม่ต้องมีคำครหาแต่อย่างใด อีกทั้งปีนี้ยังมีหนังเรื่อง Free Guy ที่เตรียมจะฉายในเดือนธันวาปีนี้ ซึ่งความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเขา 2-3 ปีให้หลัง สามารถกอบโกยรายได้ปีนี้ไปถึง 71.5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 2,231 ล้านบาท อันดับที่ 1 The Rock Dwayne Johnson อดีตซุปเปอร์สตาร์นักมวยปล้ำ WWE กลายเป็นดาวจรัสแสงแห่งวงการฮอลลีวูดอย่างแท้จริง โดยในปี 2016 นิตยสาร Forbes ประกาศว่า Dwayne Johnson เป็นนักแสดงชายที่มีรายได้มากที่สุด 2,100 ล้านบาท ถึงขั้นมีคำกล่าวแบบขำๆว่าถ้าเมื่อไหร่หนังเรื่องนั้นมี The Rock หนังเรื่องนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คำกล่าวอาจจะไม่เกินความเป็นจริง เพราะเขาไปอยู่ใน Fast and Furious หรือแม้กระทั่งหนังอย่าง Jumanji ที่ได้รับความชื่นชมในแง่รายได้ที่สูงที่สุด ในปีนี้ The Rock มีหนังในแพลตฟอร์ม Netflix ที่รออยู่อย่าง Red Notice ยังไม่นับรวมรายได้จากแบรนด์ Under Armour ทำให้รายได้ในปีนี้โกยไปแล้ว 87.5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 2,729 ล้านบาท เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสุดยอด 5 นักแสดงที่มีรายได้มากที่สุดในโลก
หากดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe
LuxLIVE
เพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้